คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์ สนับสนุนโดยตูกาโกตาลัวลุง สวัสดีค่ะขอเชิญมาสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์ที่เที่ยงนะคะ วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน 2565 ค่ะ อีกเช่นเคยที่เรื่องข่าวแรกนะคะ จากคุณชื่อว่านะคะ คุณ วิชี่กัดป๊อกนะครับ เรื่องราวของที่ จะเกิดเป็นเรื่องราวของคุณเราด้วยค่ะ มาก่อนที่เกียร์ย่านะคะจะเป็นพิธีกรเสียหน้าในการดีท้องบุคคลน้ำแบบก็เป็นปิดโควิด มาก่อนที่จะสถานการณ์แรกโควิด-19 และในประเทศไทยของคุณเตี๋ยนะคะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย 4 มิถุนายน 2500ดูกันต่อ สถานการณ์โควิด-19 ในไวรัสในประเทศไทยโควิด-19 ในประเทศไทย 4 มิถุนายน 2565 ไปดูกันต่อว่าที่ติดเชื้อหน่อยที่หล่อมากวันนี้ หรอครับสถานการณ์โควิดในประเทศไทย 4 มิถุนายน 2565 ที่ติดเชื้อได้ 220 รายได้ดู 140 คน ได้ดู 115 ราย ได้ดูติดเชื้อได้เสียชีวิตได้ 85 บาท 145 รายครับ และในที่สุดนะคะ คุณเอกับคุณเกไอน่านะคะ ที่เรื่องราวของที่จะเกิดจากการเป็นพิธีกร เรื่องราวของด้วยครับติดเชื้อก็ด้วยครับ และรายการนี้ท้องบุคคลรูปแบบอาทิตย์นี้ก็อีกอ่านว่า พวกมีเจ้าของที่จะไป พบกับอาร์เคสนะครับ เรื่องราวของอาชงหน้าอาทิตย์นี้ เวลา 5:20 หาช่องโมโนเทลตี้นายและช่วยในการรายการเดลี่คู่นิทาน่านะครับ ที่พบกับที่มุงเกาะมองแง่อีทนะครับ เรื่องราวของอิตาจงได้วันเสาร์นี้ 17:20 น.หาช่องโมโนเทลตี้นายรู้สึกใส่กับกติกานะคะนาฬิกา นะคะ มากันที่ข่าวของอย่างคุณลูกเกดเคชนีนะคะเรื่องราวของเกือบโดดกุลด้วยค่ะ ช่วงนี้เราสักครู่รวมกับคนไทยแต่เกษตรค่ะ คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์ที่เที่ยง
บิ๊กซีลดเดือด ตู้เย็น 7.4 คิว เหลือ 6,990 บาท ซัมซุง UHD TV 65 นิ้ว เพียง 16,990 บาท เครื่องซักผ้า 14 กิโล เพียง 8,990 บาท ถึง 5 มิถุนายน
X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ ประหยัดไฟท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิด ชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter
ร้อนหน้าร้อน ด้วยข้าวแช่ข้าวหอมมะลิจาก S&P หอม อร่อย สดชื่น มาพร้อมเครื่องเคียงหลากหลาย สไตล์ S&P ถึง 31 พฤษภาคมนี้ จะทานที่ร้านหรือสั่ง Delivery ที่ 13
เพื่อพัฒนาการของเจ้าตัวเล็กเมอรี่ซึมซับเร็วและมากระบายอากาศดีช่วยลดการระคายผิวยิ่งขยับยิ่งยิ้มได้รู้สึกไม่แพ้เมอรี่ที่คุณแม่ญี่ปุ่นเลือก
ซุปเปอร์จิ๋วอาทิตย์นี้เข้ากับการแสดงนักร้องจากนักแสดงชายคุณยิชิคิตตี้
มาร่วมชื่นชมการทำความดีผ่านไลฟ์
คุณชิปปี้ โอ้ยโอ้
มาร่วมชื่นชมการทำความดี
ผู้ความดีหรือคนตัวลูกสังทองในซูเปอร์สตอรี่
ผ่านลายเส้นการ์ตูนของพี่วุฒิอัษฎาวุธ ในซุปเปอร์สตอรี่
มาที่สิทธานที่กาคารอซุปเปอร์จิ๋วอาทิตย์นี้เวลาใหม่ 7:30 น.ทางช่องทรูอีซี่มอ
ซุปเปอร์จิ๋วอาทิตย์นี้ 7 นาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ซุปเปอร์จิ๋ว
ที่ราคาลดเดือนเงาะราคาพิเศษ 3 กิโล 100 บาท โดฟแชมพูและครีมนวดซื้อ 1 แถม 1 ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 200 บาท และบิ๊กซี
มีผู้ช่วยเกษตรสวัสดี
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยคารุตาดูอะไรกิ้ง
ไข่มุกตรา ยาหม่องน้ำตราถ้วย
หน้ามองน้ำตาด้วยทอง
ในช่วงเปิดโลกยาม
กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะจะมาช่วงที่สองของรายการคนไทยหัวใจเกษตรช่วงนี้นะคะที่กสามคนที่กสองคน ของฟานชาแนลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะที่เรื่องราวของการติดการของรายการนะครับ โอ้โหที่ดู พิธีกรสามคนไอ้ กิสกร <laughs> ชอบดูคนจีนลงชอบดูรายการคนไทยหัวใจเกษตรมากเลย ทุกวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะคะ เราก็ดูสถานการณ์โควิด-19เนี่ย สวัสดีว่าหรือ ฉันก็ดูว่ารายการที่ตามรายการคนไทยอยู่นะคะ ช่วงนี้เราสักครู่ร่วมกับคนไทยอยู่ใจเกษตรเสาร์อาทิตย์ค่ะ คนไทยผู้ใช้เกษตรเสาร์อาทิตย์ คนไทยผู้ใช้เกษตรเสาร์อาทิตย์
สนับสนุนโดยปุ๋ยยาร่า
สนับสนุนโดยดูยายา ผลิตภัณฑ์อาสามิครัว
ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด
บริษัทชาโกประเทศไทยจำกัด
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยดูยายา
ปุ๋ยยา ผลิตภัณฑ์ตราสาม
คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์วันเสาร์
สนับสนุนโดยปุ๋ย
คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์เที่ยง สนับสนุนโดยตูยาดา
สนับสนุนโดย ปุ๋ยยาร่า
ผลิตภัณฑ์ตาสามีครัว
ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
บริษัทชาโกประเทศไทยจำกัด
บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด
คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์ คนไทย คนไทยหัวใจ คนไทย คนไทยหัวใจ คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์ คนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์เที่ยงสนับสนุนโดยตุยอาร่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยยาร่า ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
ผลิตภัณฑ์ตาสามีครัว บริษัทชาโกประเทศไทยจำกัด
บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด ทาง
กลับมาช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โหเสียงอากรสองคนดูค่ะขอบคุณที่รายการเรื่องตลอด12 ปีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของ ข้าวเป็นส่วนใหญ่ พืชผักที่ยังมีน้อย
คนไทย หัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์ คนไทยหัวใจเกษตร
ประเทศไทยจำกัด ทางกรม
กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วสวัสดีค่ะขอเชิญมาสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ที่5 มิถุนายน 2565 นะครับ โอ้โหพิธีกรสองคนของฟันชแนล เรื่องข่าวแน่ตอนนี้นะครับเรื่องราวของคลิป เรื่องข่าวได้วันนี้วันที่3 กุมภาพันธ์นะครับเรื่องราวของ ที่จะมากับไปหรือในรายการของใจเกษตรนึกอีกมาตลอดถึง12 ปีเลยครับ เรื่องข่าวแรกนะครับ ที่น้องเคนเคแขนนี้นะครับที่น้องสามารถมีนะครับที่เรื่องราวของด้วยอ่ะ มาก่อนที่ข่าวของไอมูนะคะคณีไอมูนะคะเรื่องราวของที่เรื่องราวของด้วยค่ะ มาก่อนที่จะบาบาบางกอกนะคะที่สองคนนะคะไปฟังกันได้เลยค่ะ ดาบาบางกอกนะคะที่สังกัดดาบาบางกอกนะครับด้วยค่ะ มาก่อนที่ข่าวของยามนะครับจากบุงสามารถนะครับ มาก่อนที่จะ และก่อนที่ได้รับรางวัลจากรายการเกษตรยอดนิยมรางวัลน้องสิงห์อวอร์ด 2022 รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ2คนนะครับที่พิธีกร3คนนะครับ ช่วงนี้นะสักครู่นะคะด้วยกับคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คนไทยหัวใจเกษตรเสาเทียงคนไทยหัวใจเกษตรเสาที่เทียง สนับสนุนโดยตุยขามุตตาเดินในกิน ราหม่องน้ำตาช่วยทอง
ในช่วงเปิดโลก
กลับมาช่วงที่2ของรายการคนไทยหัวใจเกษตรเรื่องข่าวที่2นะครับ เราช่วงที่2ของเรา มาก่อนที่ข่าวของอย่างน้องเฟย์กับบอยกากรนะครับ เรื่องมันก็เรื่องราวของบอยกากรที่รายการที่ค้ายครัวนะครับเรื่องราวของด้วยค่ะ บอยกากรน้องเฟย์นะครับที่เรื่องราวของที่จะเป็นรายการโหนกระแสนี่เป็นที่ก็รายการชื่อว่าอีท้ายครัวเมื่อก่อนก่อนหนึ่งวันที่ผ่านมาเลยจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมา ชอบดูดี ค่ะ อีท้ายนะครับเรื่องราวของ ด้วยค่ะช่วงนี้นะสักครู่ด้วยค่ะของใครแต่เกษตรค่ะ คนไทยหัวใจเกษตรเสาที คนไทยหัวใจเกษตรเสาที่เทียง คนไทยหัวใจ เกษตร คนไทยหัวใจเกษตรเสาที่เทียง สนับสนุนโดยตุลารา
ปุ๋ยยาร่า
ดิกพันธ์ตาสามีครัว บริษัทชาโกประเทศไทยจำกัด
ทางกรมพัฒนาที่
ช่วงสุดท้ายในการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เรื่องนะครับที่จะหล่อสวยหล่อดีอย่าง จะ สู่รายการและซีรีส์สัปดาห์นี้นะครับพบกับติดตามชมได้นะครับติดตามชมได้วันเสาร์ที่ติดตามวันเสาร์ที่เมื่อวานนี้ติดตามชมได้วันเสาร์ที่4มิถุนายนนี้เวลา 20 นาฬิกาเวลา 2 ทุ่ม 20 นาฬิกาทางสายบีบีที่ติดตามแต่การติดตามชมได้วันเสาร์ที่4ติดตามชมได้ในการราศีติดตามในราซีรีส์แฟนตาซีนะครับติดตามชมกันได้ วันเสาร์ที่4มิถุนายนนี้เวลาตามมาก็คือ 2 ทุ่มนะครับทางสายบีบีที่แต่ทีวีโดยซีรีส์ YouTube และซีรีส์ค่ะ แล้วก็ที่ข่าวกันอย่างวันนี้นะครับ โอ้โหช่องดูนะคะว่าคุณที่รายการเดินหลอดถึง12 ปีนะคะ ขอเชิญกันด้วยนะ แล้วก็ก่อนที่จะสถานการณ์โควิด-19นะครับ12 มิถุนายนก็ดูกันต่อค่ะ สถานการณ์โควิด-19 สถานการณ์โควิดในประเทศไทย สถานการณ์โควิดในอลาสแล้วก็ดูดังต่อค่ะ สถานการณ์โควิดในอลาสประเทศไทย5เราดูกันต่อสถานการณ์โควิดแล้วก็ดูที่ติดเชื้อค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย5 มิถุนายน 2565 ที่ติดเชื้อได้243รายได้ดู123คนได้ดู144รายหรือได้ติดเชื้อได้115บาทซึ่งเราทำติดเชื้อได้115ราย และก็เสียชีวิตได้145รายและสู่กันหนึ่งครับ และในที่สุดในนักร้องอย่างกามากอดนะครับติดเชื้อนะครับที่ตรงน้องเบสนะครับนี่เรื่องราวของที่เรื่องราวของด้วยค่ะ ขอบคุณที่รายการหนึ่งตลอดถึง12 อีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ส้มนี่ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะคะแต่ไอ้ส้มส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของข้าวซะส่วนใหญ่
คนใดรู้ใจก็เสียสวัสดี